สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอให้ชมกับบ้านเดี่ยวพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ บ้านสวยจัดสรรอย่างลงตัวกว้างๆเลยทีเดียว บ้านขามใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เนื้อที่ขนาด หนึ่งร้อย ตารางวา ราคา สองล้านสองแสน บาท อยู่ติดทางสาธารณะ เดินทางสะดวกค่ะ พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้าน หนึ่งร้อย ตารางเมตรนะคะ และตัวบ้านหันหน้าทางด้านทิศเหนือค่ะ สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องครัว พร้อมโรงจอดรถ แถมแอร์ สองเครื่อง แถมเครื่องทำน้ำอุ่น สองเครื่อง มีผ้าม่านทั้งหลัง ติดตั้งปั๊มอัตโนมัติ และมีโต๊ะทานข้าว หนึ่งชุดนะคะ อยู่ใกล้ตลาดขามใหญ่ ห้าร้อย เมตร อยู่ใกล้โรงเรียนบ้านขามใหญ่ หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ อยู่ใกล้ ซี เจ มอ และเซเว่นนะคะ ใช้เวลาเดินประมาณ สอง นาทีเท่านั้นเองค่ะ บ้านมือสองเน้นตามสภาพนะคะ พื้นที่กว้างๆ ตัวบ้านพร้อมอยู่ สนใจแปลงนี้นัดชมพื้นที่ได้นะคะ เรามีเบอร์ติดต่อผู้ขายและรายละเอียดเบื้องต้น ใส่ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป หาไม่เจอกดคำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ